ว้าย โอ้ย เอาฮอดซันไลต์พุ้นล้าง
โอ้ย เด็กน้อยพวกนี้ มันขับรถเสียงดังปาดๆ ปีดๆ โอ้ย งัวกูสิตื่นหมด หมดเวียกปานนั้นติ โอ้ย โอ้ พ่อใหญ่นั่น นั่งแต่งหน้าเซยอยู่วะ โอ้ย มันเบิดเวียกปานนั้นติฮะ
อิหยังอีก
หมดเวียกปานนั้นติ
เบิดเวียกอีหยัง
คือบ่หาแนวอยู่แนวกิน มันสิเที่ยงแล้ว
มึงสิว่าอีหยังกูเบิดเวียก มื้อหนึ่งกูเฮ็ดหยังแหน่ มึงฮู้จักอยู่บ่
แต่งหน้า
แต่งหน้าก็เป็นส่วนหนึ่งของงานกู ของชีวิตกู
บ่เฮ็ดกับข้าวกับน้ำ มันเที่ยงเลย หิวข้าวได้เนี่ย
บ่เฮ็ดกับข้าวกับน้ำไส กับข้าวมื้อเช้านี่ก็คือยังอยู่ ก็คือบ่กินล่ะ
กินแนวใหม่มื้อนี้
สิกินแนวใหม่
เออ
เลี้ยงมากนะมึงเนาะ มีอันหนึ่งกินอันสอง มีอันสองกินอันสาม
ไก่ ไก่ มีเมนูไก่ให้หยังกิน
เมนูไก่
เออ เฮ็ดอะไรกิน
กูกินจนสิเป็นเก๊าเบิดแล้ว มึงสิกินแต่ไก่อยู่หั่นล่ะ
ไก่ใต้น้ำเนาะ
แล้วแต่มึงสิเฮ็ด เอาหม้อไปล้างไป เฮ็ดทิ้งไว้ตั้งแต่ 3 มื้อแล้วนะนั่น
คือบ่ล้างเอง
โอ้ย กูบ่ได้เป็นคนเฮ็ด มึงเป็นคนเฮ็ด มึงเฮ็ดทิ้งไว้แล้วมึงเองก็บ่รู้จักล้างหม้อนั่นน่ะ
หม้อเจ้าของซื้อมาคือบ่ล้างเอง ให้เขาล้างจั่งใด
กูซื้อมาต้องกูเป็นคนล้าง
เออ หม้อดำมันนี่ไผสิไปล้างได้
แล้วมึงเป็นคนเฮ็ด
เออ
แต่กูเป็นคนซื้อ
โอ้ย ไปชวนบักต้อมไปหาหน่อไม้ก่อนนะวะ อยากกินแกงหน่อไม้วะ หึ ทางนั้นโสเลอีหยังกันเนาะบาดนี้
กูต้องเป็นคนล้าง
ก็หม้อโตเนาะ แม่นหม้อเฮาเนาะ
หึ มันโสเลอีหยังกันวะ โอ้ย มันบ่แม่นแล้วนะ
เซาเว้ากับมึง
เฮ็ดจั่งใดล่ะ
เอาไปล้าง
ล้าง
เออ ไป ล้างหม้อ
หึ บ่แม่นโสเลกันแล้วนี่
ไป คันสิเฮ็ดไก่ใต้น้ำน่ะก็เอาหม้อไปล้าง ไปล้างซะก่อน เดี๋ยวกูเฮ็ดให้
หม้อก็ดำโพด ดำคักดำแน่เว้ย
เอ้า ก็มึงตัวต้มเฮ็ดไว้ มันดำคักดำแน่หม่องใด กูขัดมาพอแฮงแล้วนะ แต่ข้างในนี่มึงบ่ทันได้ล้าง
แม่นบ่ เฮ็ดหยังวะ
เอาหยังล้าง สไลด์หรือ
ก็ซันไลด์ตั๊ว
ว้าย หยังเนาะ จกหม้อกันยามเว็นเลยตัวนี้ โอ้ย หยังวะ เอาฮอดซันไลต์พุ้นล้าง
มึงสิมาเอาแฟบเอาฟอกหยังเดี๋ยวนี้นะ
มันบ่คันบ่
ซันไลต์ล้าง
ซันไลต์นั่นล่ะ แฟบเขาไว้ซักผ้า มึงอย่ามาล้างหม้อได้เดี๋ยวนี้ต้อม อุ้ย ไปไว้ กูทาแป้งให้มันแล้วเนี่ยไป
นี่เขาเอานี่ถูก็ได้นี่ กระดาษทรายนี่ถูนี่นะ
กระดาษทรายถู
นี่เนาะ
โอ้ย กูเสียวจ้า ถูแฮงอะ
เอ้า
อันนี้ที่ก็แสบอยู่
เอาบ่นี่
มันหม้อดำเนาะ
กูเสียว
เอ้า หม้อดำมันก็ถู
กูเสียวแข้ว อย่าเฮ็ดแฮง
โอ้ย เปื่อยหมดแล้ว
ก็ต้องถูให้มันขาวซะก่อน เจ้าของหม้อดำมานี่ ผู้ใดสิไปกินได้ หม้อเจ้าของดำเลย ต้องถูให้มันสะอาดนี่ เขาถู
โอ้ ต้องอย่าถู กูเสียว กูเสียวอีหลีเด้ กูเว้าอีหลีเด้ กูบ่ได้เว้าเล่น
กระดาษทรายเบอร์ 0 นี่ถูเลย
ต้อม กูเสียว
บาด มาใส่กระดาษทรายขัดพุ้นน่ะ เสียงกระดาษทรายพุ้นน่ะ
เอาเร็วๆ ต้อม ฟ้าวขัด กูปวดขี้
ว้าย มันอยู่คือเก่าบ่ล่ะปานนี้ เบ้ย เอากระดาษทรายพุ้นน่ะ คือโพดโพบักม่วงบักแตงแท้
นี่ถูหยังก็ได้ ถ้าจะถูเลิกหลาย ถูขอบๆ นั่นนะ
ขัดขอบอีกต่างหาก
ขอบเลยสิ
เออ
ดำได้มาขอบนะ
โอ้ยเนาะ
พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ
เซาดูต้อม กูเสียวแล้ว พอ พอ เซา นั่งเลย
คือเหม็นได้ว่าหม้อนี่ล้างดีนะ
เหม็นด้วย มึงเฮ็ดไว้แล้วมึงบ่รู้จักล้างอะ
เอาเจ้าของบ่ล้างหม้อเจ้าของเนาะ
ก็เหม็นติดตัว
เหม็นเนาะ หม้อนี่เหม็นนะบ่ล้าง
สไลด์ก็พอแห้งแล้ว ไอ้มะ หยังกระดาษทรายมัน
โอ้ย เซา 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 ขัดโดนมานี่ เซาเฮ็ดให้กินแล้ว อุ๊ย กูไปดอก อุ๊ย กำเฮียนแล้ว ลีลามึงนี่ มึงขาขัดแต่นั่น มึงบ่ต้องได้กินแล้วมื้อนี่ กูไปแล้ว เฮ็ดกินเองโลด
เอ้า ก็หม้อเจ้าของบ่ล้างเนาะ เหม็นก็เหม็นเนาะ ดำก็ดำ
มันล้างหม้อนั่นตัวนี่ นี่ว่ามันเฮ็ดหยังให้ดอก
เฮ็ดกินแล้วบ่ล้าง มันก็ทั้งดำทั้งเหม็น จักขนมันยังติดอยู่อะยะอยู่นี่
โอ้ย